ก้าวเดินไปยังทางที่มี แม้ว่าความกลัวจะเข้ามา ในวันนี้ฉันก็รู้ว่ามันไม่น่ากลัว ฉันก็จะเดินตามที่ใจให้ใจของฉันนั้นนำทางเดิน
นี่มันร้องไห้หรือมันเป็นอะไรวะ อะจึ๊บอ้าวโยมร้องไห้ทำไมเนี่ยอ๋อกำลังหาร้านเติม Robux อยู่สินนะ งั้นหลวงเจ้ขอแนะนำ Dive Buck เว็บเติม Robux สุดคุ้ม rate สูงถึง 4.5 จะเติมแบบกลุ่มหรือแบบ ID Pass ก็ได้ เรามีบริการหมด มีแบบสุ่มของรางวัลด้วย รออะไรอยู่ล่ะ รีบไปเติมเลยที่ Dive Buck ลิงก์อยู่ด้านล่างนะเว้ย เอ้ยสวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านนะฮะ อยู่ผมซินครับผม และตอนนี้เราอยู่กันในหน้าเว็บเกม Roblox ตอนนี้เนี่ยมีเกมใหม่มาอีกแล้วฮะ จะเรียกว่าเกมใหม่ดีไหม เอาเป็นว่าเป็นเกมที่เขาเปิดจริงแล้วละกันนะครับ ชื่อว่า Black Clover Grim Shot นั่นเองนะครับนะนี่เลยนะครับ เปิดจริงเรียบร้อยนะครับ ซึ่งเมื่อประมาณ 3 เดือนที่แล้วนะครับผมเคย cast แบบนี้ไปแล้วเนาะตอนนั้นเขายังใช้ชื่อว่า Black Clover G นะฮะก็ถือได้ว่าเป็น map ที่สนุกมากๆนะเป็นแมพ Black Clover แมปแรกด้วยที่ผมเล่นนะครับโอเคไหนๆก็เปิดจริงแล้วนะฮะได้เวลาครับผมเราต้องมาจัดมาดูกันหน่อยว่ามันจะแตกต่างจากครั้งก่อนหรือเปล่านะมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมเต็มเนาะมีโค้ดมา 2 อันเลยทีเดียวนะครับโอเคมาดูที่ game pass กันก่อนนะฮะ game pass เนี่ยนะครับมีเพิ่มมานะฮะ2ตัวด้วยกัน ครั้งก่อนผมได้ซื้อไว้แล้วนะคูณ2 EXP กับคูณ2 coin นะครับน่าจะเป็นunlock กีมัวอีกอันหนึ่งแล้วมั้งนะครับพลัง magic ของเราซึ่งสำหรับผมยังไม่จำเป็นนะอันนี้เป็นคูณ2มันจะได้ค่านี้เป็น2เท่าละราคา600 Robux ฮะ <laughs> ข้อดีคืออะไรวะฮะงงแดกไม่เป็นไรงั้นก็ซื้อไปก่อนแล้วกันนะครับไม่รู้อะไรแต่กูชอบซื้อนะฮะซื้อตลอดเลยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเข้าไปในตัวเกมกันครับว่าแบบนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงจากตอน Alpha Test บ้างไปดูกันฮะสวัสดีเหล่าผู้ใช้กีมัวและพลัง magic ทุกท่านนะฮะอยู่ผมซิงค์ผมจากช่อง MAOKUMA Channel ฮะเราอยู่กันใน Roblox นะครับ Black Clover Grim Shot นั่นเองนะฮะหรือว่า Black Clover G นะครับก่อนจะเริ่มกันขอบคุณ fan art กันด้วยฮะสำหรับใครที่อยากจะส่ง fan art นะฮะสามารถส่งได้ที่ Discord MAOKUMA หรือว่าแฟนเพจ MAOKUMA ได้เลยครับผมนะเข้ามาตอนแรกเนี่ยเด่นชัดเลยก็คือเรื่องภาพครับผมที่เปลี่ยนไปนะฮะค่อนข้างจะเยอะมากๆเพราะว่าตอนที่เป็น Alpha Test เนี่ยใครที่จำได้ภาพมันจะออกไปโทนสีส้มๆเนาะแต่ครั้งนี้ก็ปรับให้มันแบบดูดีขึ้นนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันถอดวาคิลี่ของกูออกไปอีกแล้วนะครับกับหน้ากากสุด epic ของกูมาดูกันที่หน้าเมนูกันก่อนนะฮะมาถึงเนี่ยนะครับเลเวลนะฮะทุกคนเลเวลมันเหมือนจะเอามาจาก Alpha Test เลยว่ะผมเลเวล105เฮ้ยมันมีไม้กวาดด้วยครั้งที่แล้วยังไม่มีเนาะแล้วก็มาดูหน้า stat กันครับ stat ของผมนะฮะมันดึงมาจากครั้งก่อนเลยนะครับนะโอเคนะครับทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็ setting code นะเมื่อกี้มันมีโค้ดใหม่เนาะเดี๋ยวผมใส่โค้ดก่อนดีกว่าโค้ดเนี่ย15,000 life นะครับใส่ไปแล้วก็จะได้1 ล้าน coin อะ What เงินล้านหนึ่งเลยเหรอนะฮะมันมีหน้า skill บอกตรงนี้แล้วว่ะนะครับครั้งก่อนยังไม่มีนะสลับแถบ skill ตรงนี้นะครับเฮ้ยทำไมกูใช้ได้2อันนะ อ๋อหรือว่าอันแรกเป็น combat อันที่2เป็น grimoire ก็พวกมอนอะไรพวกนี้ผมว่าน่าจะยังเหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะฮะโอเคมอนตุ้มตุ้มตุ้มโอเคใช้ได้มอนยังเหมือนเดิมส่วน weapon นะฮะตรงนี้ก็จะมีดาบที่เพิ่มมาใหม่นะครับครั้งก่อนน่าจะมีคาตานะกับLegendary Fire Sword กับ Legendary Ice Sword เนาะแต่ครั้งนี้เพิ่มดาบมาแล้วครับผมดวมเบสยามิคาตานะครับผมดาบความมืดนะแล้วก็มี อะไรพวกนี้ด้วยซึ่งผมไม่รู้ว่าดาบมันหายังไงนะครั้งก่อนมันยังไม่ได้ถอด accessory ผมใช่ไหมแต่ครั้งนี้เหมือนมันจะถอดวะโอเค โอเคอันนี้เป็นพลังนะฮะต่างๆนานา มึงหวดกูเหรอฮะหวดไปแน่นะครับแล้วก็มีนี่ฮะกีมัวของผมมาดูกัน โอเคอุ้ย พลังเหมือนอลังการขึ้นนะครับครั้งก่อนก็จะแหลกนะแต่ครั้งนี้เหมือนจะไม่แหลกแล้วนะครับเดี๋ยวพยายามจะรีวิวเรื่องของกิมัวให้เยอะๆนะในคลิปนี้นะครับ กด R อุ้ยโอ้ยเจ้าดาบอุ้ยโคตรเท่พอได้เห็นอีกครั้งแม่งเท่มากเลยดาบเนี่ยกดท่า V อะไรพวกนี้ยังไม่ได้ฮะผมสามารถใช้ได้แค่2ท่าเท่านั้นเอาจริงเลเวล100เนี่ยนะครับในนี้เนี่ยก็ถือได้ว่าค่อนข้างจะยังไม่เทพนะสำหรับผมนะเลเวล100เนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเรามาลองซื้อไม้กวาดขี่กันดูดีกว่านะฮะ อยากรู้เหมือนกันว่าไม้กวาดมันขี่ยังไงครับโอ้ ว้าวนะฮะเหมือนอารมณ์เหมือนซื้อรถในเกมนะฮะคลิปนี้ก็เหมือนเป็นอารมณ์ไกด์ให้กับผู้เล่นใหม่แล้วกันเนาะว่าต้องทำยังไงนะครับตอนที่เราเกิดมาครั้งแรกนะฮะเราต้องคุยกับยูโนะก่อนนะครับยูโนะจะเป็นไกด์ให้เรานี่คือยูโนะนะครับแล้วมันก็จะพามารับ quest ที่บาทหลวงมั้งถ้าจะไม่ผิดนะครับนี่คือบาทหลวงนะ quest นะฮะสามารถรับได้ quest แรกเนี่ยจะไม่ผิดก็ให้จัดการในพวกนี้15ตัวนะครับนี่เลยอุ้ยหน้าตา quest ก็เหมือนเดิมนะฮะ <laughs> กูจะอุ้ยทำไมเคตอนอยู่บนนี้ไม่สามารถใช้ skill ได้นะครับเอาไม้กวาดลงก่อนมอนตรงนี้ก็จะเป็นมอนเริ่มต้นนะครับนะฟาร์มไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราก็จะต้องมาฟาร์มกับ quest ของแอสตานะไหนขอจัดการในพวกนี้ดูดินะครับ ท่าอาบเลยหวดดาบไปทำไมท่าดาบมันไม่ค่อยแรงเลยวะอ๋อนี่ฮะมันบอกอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับว่าต้องการค่าอะไรแต่มันเล็กมากๆเลยนะมองแทบจะไม่เห็นมันบอกว่าต้องการ mana ปะเพราะเขาบอกว่าถ้า F เนี่ยมันต้องการ230 Magic Mastery นะครับนะผมคิดว่านี่ไงผมใช้ได้นะฮะโอเคมันขึ้นอยู่กับค่า stamina ของผมนี่เอง G เนี่ยใช้300ซึ่ง mana ผมไม่พอ แล้วไม้กวาดกูหายไปไหนวะทุกคน ไม้กวาดหายกูเอาไม้กวาดไปทิ้งไว้ที่ไหนวะส่วนเกมนี้นะครับนะสำหรับใครที่เข้ามาเล่นครั้งแรกนะครับเกมนี้เนี่ยจะมีถ้ำนะฮะให้เราไปขุดเหมืองด้วยนะครับซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะฮะนี่คือถ้ำนะครับจะมีพวกยักษ์นะครับคุณเรียกยักษ์ได้ไหมเนี่ยนะครับไม่รู้อะไรเหมือนกันเดี๋ยวลองมาซื้อ pickaxe ดูฮะ จะใครต่อยกู 5,000 นะครับเฮ้ยเราสามารถอัปเกรดได้ด้วยอ่ะโอเคนี่คือ pickaxe ของเรานะครับเราจะมาขุดเหมืองกันในวันนี้นะฮะผมจะอัปเกรดได้ปะเนี่ยโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาลองอัปเกรดกันดูใช้เงิน 100,000 โอเค pickaxe level 2มันจะขุดเร็วขึ้นอะไรแบบนี้เหรอ มาดูกันเฮ้ยจะปั๊บปั๊บอุ้ยเร็วขึ้นเยอะเนี่ย อู้ว้าว สุดยอดไปเลย ว้าวแร่หายหมดแล้วนะกลัวมาหวดหน้าพวกนี้ได้ไหมเนี่ยนะครับเกมนี้จะขุดแร่ไปขายได้นะทุกคนนะเป็นการฟาร์มตังไปในตัวซึ่งตังเนี่ยก็เอาไปสุ่มพวก grimoire ใหม่ๆเนาะเดี๋ยวผมจะลองสุ่ม grimoire อื่นๆมาให้ดูนะครับว่าเอฟเฟกต์มันอลังการขนาดไหนนะครับมันได้ตังครั้งละเท่าไหร่วะเนี่ยตังมันดีดเข้าตัวเลยเปล่าวะ โอเคขอขุดอีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวดูว่าตังมันจะดีดเข้าตัวเลยหรือเปล่าจังหวะ ไม่นี่หว่าน่าจะต้องไปกด sell นะ <laughs> ถ้ำมันเล็กไปหน่อยหรือเปล่าเนี่ยมาดูกันนะอีก2อันผมขอขุดอีก2อันเดี๋ยว มาดูกันว่ากูจะขาดทุนหรือเปล่า <laughs> ในการซื้อนะครับ pickaxe level 2โอเคครับอ๋อนี่ฮะผมได้โก1อันขายได้ 7,500 นะครับแล้วก็มี copper นะครับ โอเคนี่ฮะนี่คือการฟาร์มตังนะฮะเล็กๆน้อยๆนะครับโอเคผมน่าจะเฟกไม้กวาดได้แล้วนะครับไปขี่ไม้กวาดกันดีกว่านะครับไปสำรวจเมืองกันนะฮะว่ามีอะไรเพิ่มเติมมาบ้างสำหรับเปิดจริงในครั้งนี้นะครับเมื่อกี้ก็ผมโชว์ไปทั้ง3 skill แล้วเนาะสำหรับ grimoire นี้นะผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือ grimoire ของใครกูลืมไปหมดแล้วนะครับ Black Clover จริง Black Clover เนี่ยนะครับตอนนี้มันมีภาคไทยให้เราดูอยู่เนาะถูกลิขสิทธิ์นะครับทาง TrueID ใครที่อยากไปดูก็ไปดูได้นะฮะแต่เดี๋ยวผมก็ว่าจะไปนั่งดูสักหน่อยนะครับตรงนี้คือที่สุ่มนะครับ magic นั่นเองนะฮะมันสุ่มใช้เงินเท่าไหร่นะจำไม่ได้แล้วนะครับชัวร์ ใช้เงินครั้งละ 7,000 เองอะทำไมถูกจังอะโอเคถ้าหากว่าเราสุ่มด้วย Robux เนี่ยใช้ประมาณ300นะฮะงั้นผมขอลองหน่อยแล้วกันนะว่าสุ่มด้วย Robux แล้วมันได้อะไร Earth เหรอ Earth magic เหรอพลังแห่งดินยังไง <laughs> เอา grimoire กูหาย grimoire โกกด E ดิ เฮ้ย ว้าว ว้าวสุดยอดไปเลยนะกด R เดี๋ยว stamina หมด ถ้า R ใช้100นี่กูกดได้แต่ท่า E ว่ะทุกคนโอเคอุ้ยกดท่า F ได้ฮะแต่กดท่า R ไม่ได้คืออะไรวะ โอเคผมต้องรีฆ่าตัวตายนะฮะ <laughs> grimoire กูถึงจะกลับมานะครับอุ้ยคนนี้แม่งแต่งตัวได้สวายแก๊กมากเลยว่ะนะครับขอกด R อีกรอบ how to defense อ๋อนะครับวิธีการฝึกพลังป้องกันง่ายๆฮะน้องให้มันตบมึงบ่อยๆแค่นั้นเองนะหรือกูจะตบมึงก็ได้มาแบบนี้เลยนี่ อ้าวเขาหายไปไหนวะ <laughs> หายไปเลยอ้าวอยู่นี่อยู่นี่กด E เงียบตูมอุ้ยพลังไฟผมจะไม่ได้ว่ามันแบ่งพลังเป็นอะไรบ้างเนาะเดี๋ยวผมจะไปสุ่มอีกรอบนึงแล้วกันนะครับว่าจะได้พลังอะไรนะอยากสุ่มให้ดูว่า skill ของเกมนี้มันสวยขนาดไหนนะอยากให้ทุกคนได้เห็นกันนะครับผมคิดว่าการที่มันถอดวาคิลี่หรือว่า accessory ของผมไปเนี่ยอนาคตอาจจะมีของตกแต่งบนหัวอะไรพวกนี้แน่นอนฮะไม่งั้นมันไม่ถอดไปหรอกนะเพราะว่าตอน Alpha Test มันไม่ถอดออกไปนะครับโอเคขออนุญาตสุ่มกันอีกรอบหนึ่งนะฮะว่าจะได้อะไรนะครับสุ่มด้วย Robux เหมือนเดิมนะครับเพราะผมเชื่อว่าการสุ่มด้วย Robux เนี่ยมันต้องได้ของดีแน่นอนนะฮะสุ่มไป ปุ๊บก็ไปนั่นไง Earth Earth ไปละมึงนะ <laughs> Earth อีกแล้ว What the fuck Earth ไม่เอาขออย่างอื่นมีไหมฮะ ทั้งเกมมึงมี grimoire อยู่อันเดียวอ่ะ ขอแบบเด็ดๆอ่ะเด็ดๆหน่อยเลยเด็ดๆเด็ดๆ โอเคครับทุกคนและด้านหลังนี่คืออะไรวะมันคืออย่าบอกนะว่าอันด้านหลังคือแรงกว่าด้านหน้านั่นไงโอ้โห 1,500 Robux What the fuck กูก็ยังได้ earth เหมือนเดิมเหมือนกูเสียตังค์ฟรีเพราะเป็นว่าทุกคนก็อย่าไปเสียตังค์นะครับด้วย Robux นะในการสุ่มอันแรกมึงไปสุ่มอันด้านหลังดีกว่านะครับ What ไม้กวาด What <laughs> What การขี่ไม้กวาดแบบใหม่โดยการมีไม้กวาดเป็นสัตว์เลี้ยงฮะทุกคน โอ้โห bug แดกเอ้ยตรงนี้มีกระทิงว่ะ นะฮะน่าจะเป็นสัตว์มอนใหม่เพราะว่าตอน Alpha Test ยังไม่มีนะผมยังไม่เคยเห็นกระทิงพวกนี้หรือกูไม่เคยเดินมาวะโอเคขอจัดการหน่อยดิอยากรู้ว่ามันจะโหดกันไหนกระทิงพวกนี้เนี่ยมานะครับเฮ้ยยะฮ่า ไหนสตกสตาร์ทบ้างหรือเปล่าอ๋อหอไม่เลย ไม่เลยนะหวดทำไมกระทิงไม่ทำอะไรเราเลย นะสงสัยจะบักแดกอีกแล้วนะฮะนี่เตะเตะเตะนะเดี๋ยวนะมันคือกระทิงหรือหมูป่าวะ ว่าไม่น่าใช่กระทิง <laughs> โอเคไปนะครับขอสำรวจต่ออีกนิดนึงนะฮะว่าแมปเปลี่ยนอะไรไปบ้างนะครับเฮ้ยตรงนี้น่าจะยังเหมือนเดิมนะเพราะว่าครั้งก่อนนะครับผมก็เคยมาแล้วรอบหนึ่งแต่ว่าในคลิปตอนที่ผมอัดตอนช่วง Alpha Test ไม่ได้พามาดูเนาะ ตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นหมู่บ้านนะครับพวกนี้เนี่ยน่าจะใช้เป็นพลังแล้วนะครับจะใช้ magic ได้นะน่าจะเป็นน้ำแข็งกับไฟนี่แหละนะครับแต่กูใช้พลัง earth ไงอ่ะ ขอโทษทีกูเลเวลน้อยเกินไปโอเคฮะสำหรับผมเกมก็ค่อนข้างจะทำออกมาได้ดีนะครับแล้วก็อัปเกรดเรื่องภาพเรื่องพลังให้สวยขึ้นเนาะโอเคสำหรับใครที่เล่นช่วง Alpha Test นะฮะแล้วก็ฟาร์มเลเวลไว้เยอะๆก็วางใจได้เลยฮะว่าเลเวลของคุณนั้นไม่ได้ถูกรีแน่นอนนะฮะโอเคสำหรับคลิปตัวนี้ฮะพามาดูแค่นี้นะครับก็ใครจะเข้ามาเล่นเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ด้านล่างขอให้โชคดีไปละคลิปนี้